ฟัง The Ghost Radio นะครับ อืม เดี๋ยวเราหาก่อน ห้องเช่างานแต่งไหมทุกคน ดูแล้วกันนะ
เหล่านักช็อปเตรียมช็อป
เอ๊ะโฆษณาทุกคนไม่อยากได้โฆษณาเลย
เข้าแอป Shopee แล้วช็อปกับ Shopee Live แจกโค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันอันนี้ผมน่าจะไม่ใช่
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio
The Radio
สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณวัดเนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องยังคงคิดถึงเสมอเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณวัดและก็แฟนตอนเดินทางไปงานแต่งที่ต่างจังหวัดทำให้ได้เจอกับเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้วครับ
แลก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 กึ
ห้องเช่างานแต่ง มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ห้ากับสายของคุณวัดกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณวัดแมงมวย
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
อ่า แมงมวยสบายดีไหม
สบายดีครับฟังอยู่ครับ
ฟังอยู่คนละที่กัน
ครับผม
อ่านะฮะ ตามอยู่นะ ผมว่าทุกคนเข้าไปดูน้องแมงมวยเขาเต้นเนี่ยเขาก็มีความสุขกันแล้ว
ครับ
อ่า แล้วก็อะไรนะ แมวชื่ออะไรนะ
คัมมอนกับคัมมี่ครับ
โอ้โหฮัมมอนสวบอย่างเดียวเลยนะ มันดู
<laughs> ตบตีเก่งครับ
โอ้มันมันมันสวบมันสวบเดี๋ยวมันก็สวบสวบ <laughs> เออคำม่วนคำม่วน
ครับผมอารมณ์ร้าย
นี่รีบพูดเถอะ
เออนะฮะ มา
ครับผม
คุณวัดครับ ล่าสุดเราคุยกันเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ยังคงคิดถึงเสมอ เรื่องนี้คุณวัดมาพร้อมกับเหตุการณ์ตอนที่คุณวัดเนี่ยเดินทางไปงานแต่งที่ต่างจังหวัด
ใช่ครับเป็นเหตุการณ์ที่เจอด้วยตัวเองครับ
แล้วก็ ไปเจอเรื่องนี้มาครับ ห้องเช่างานแต่ง
ครับผมตื่นเต้นครับวันนี้คนเยอะมาก
เป็นยังไงครับ โอ้โห ผมก็ตื่นเต้นเอาจริงๆไหม
ห้องอะไร
เออ
ครับ
ห้องเรียกอะไร
แต่ผมว่าควบคุม
ห้องเช่างาน
ควบคุมสติและลมหายใจตัวเอง
ห้องเช่างานแต่
ครับผม
รู้ได้ไหม
<laughs> มา คุณวัดเชิญฮะ
ครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแฟนผมอะครับชื่อแป้ง
มาครับ
ครับ
ต้องเอ่อแป้งอะครับเป็นคนที่จะเห็นวิญญาณหรือว่าเห็นอะไรพวกเนี้ยบ่อยอะครับ
พี่แบงค์ซีวิ่ง
อืม
จะเป็นแบบเห็นก็คือเห็นชัดเป็นตัวเป็นตนหรือว่าบางทีเราไปต่างจังหวัดกันเนี้ยครับเวลาผมเช่าโรงแรมผมจะพยายามเลือกโรงแรมที่แบบค่อนข้างที่จะโอเคหน่อย
ครับ
แต่ก็ไม่พ้นนะครับบางบางโรงแรมก็อาจจะมีที่แบบเอออาจจะฝันนอนไม่ได้บ้าง
อืม
มากวนบ้างมากระตุกแขนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปะปนกันไปก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ชัดสุดๆเลยก็คือก็จะเป็นช่วงที่ผมไปที่ประเทศลาวอะครับแล้วจะเป็นขากลับ
อืม อืม อืม
ใกล้มาก
ทีเนี้ยครับขากลับก็มันก็เหนื่อยมากครับพี่แจ็คมันเป็นช่วงที่คือ ผมจะนั่งอยู่หลังคนขับ แล้วแป้งก็จะนั่งอยู่อ่าข้างๆอ่าหลังเบาะข้างคนขับอะครับ ตอนนั้นเราก็นอนหลับกันอยู่บนรถ ทีเนี้ยครับ จังหวะที่พี่ๆที่เขาอยู่ข้างหลังเบาะผมอะครับเขาลงไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมัน
เอากล้องเป่า
เขาก็พับเบาะลงอะครับ แป้งก็เออขยับมาแล้วก็มาอ่านั่งข้างๆผม ทุกคนไปเข้าห้องน้ำหมดครับ จนรู้แป้งรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เหมือนเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะครับ มายืนอยู่ตรงประตูทางเข้ารถ
อืม
เป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก ใส่ชุดเป็นเหมือนชุดนอนสีขาวๆหม่นๆอย่างเงี้ยครับพี่แจ๊ค
อา
มายืนสักพักหนึ่งจู่ๆเธอคนนั้นก็เดินขึ้นมาครับ
อา
ข้ามเบาะแป้งไปแล้วก็ไปนั่งอยู่เบาะหลังสุดนะครับ ตอนนั้นแป้งก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งนิ่ง คือรู้สึกเลยว่าที่เห็นนะครับ ไม่ใช่คน
อืม
สักพักหนึ่งแป้งก็เหมือนแบบช็อกไปกับสิ่งนั้น จนรู้สึกรู้สึกตัวตอนที่พี่ๆที่เขาไปเข้าห้องน้ำอะครับ กลับมาขึ้นรถ คนที่อยู่เบาะหลังครับเขาก็นั่งนั่งซ้ายนั่งขวาแต่ผู้หญิงคนแปลกหน้าครับ
อืม
นั่งอยู่ตรงกลาง
ครับ
รถก็เคลื่อนออกจากปั๊มไปนะครับ ตอนนั้นแป้งรู้เลยว่ามันมันไม่โอเค
อืม
มันมีอะไรก็ไม่รู้อะครับ อยู่ข้างหลังแล้วเหมือน
เอากล้องเป่า
เหมือนเขาพยายามมาทำให้รู้ว่าเขาอยู่ข้างหลังนะครับ
ครับ
เอาไปดูยายแล้ว
แป้งก็เลยพูดไปเลยว่าอ่าพูดในใจอะนะครับ
โอเคโอเค
ว่า อ่า ไม่ไม่อนุญาตให้ขึ้นรถนะลงไป
อา
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่ามึงไม่ใช่เจ้าของรถอย่าเสือก
อา อา
เนี่ยครับ พูดคำนี้เลยคือแบบมันสะท้อนอยู่ในหูของแป้ง
โอ้โฮแรง ครับ
ครับ แรงมากจนผมได้ฟังเรื่องนี้ครับ ผมเลยเข้าใจว่าเออ เราไม่ใช่เจ้าของรถเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไล่เขาหรออะไรอย่างเงี้ยหรอประมาณเนี้ยครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบอ่าผมแบบยกตัวอย่างขึ้นมาว่าเออแป้งเห็นอะไรแบบนี้ที่ชัดเจนมากครับพี่แจ็ค
ครับ
อืม
อ๋อ
ครับ แล้วก็เข้าเรื่องหลักของเรานะครับ อ่าผมมีรุ่นพี่คนหนึ่งอะครับอ่าชื่อพี่หนุ่ยครับ สมัยก่อนนะครับ ที่สามปีที่แล้วที่ทำงานด้วยกันที่เป็นสายตรวจครับ ผมสนิทกับพี่หนุ่ยมาก
อืม
จนพอแกย้ายกลับไปต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดต่ออะไรกับแกอีกเลย
ครับ
เห็นอีกทีคือก็คือเห็นแค่ใน Facebook ว่าเออแกมีแฟนนะ แกก็ดูมีความสุขดีอะครับ
อืม
จน หนึ่งเดือนก่อนที่จะเกิดเหตุอ่าเรื่องเนี้ยครับ คือเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นประมาณปลายปีปลายปีที่แล้วนะครับ
ครับ
หนึ่งเดือนก่อนเกิดอ่าก่อนเกิดเรื่องผมเห็นพี่หนุ่ยในเฟซแกโพสต์ว่าเออแกจะแต่งงาน
เฮ้ย
ผมก็เลยเออเดี๋ยวทักไปแสดงความดีใจกับแกก่อนก็ไปบอกอ่าพี่หนุ่ยผมดีใจกับพี่ด้วยนะ
พี่หนุ่ยแต่งงาน
เนี่ย ผมอยากไปงานแต่งพี่นะ
ครับ
แกก็เลยบอกว่าเอองานแต่งแกครับ จะจัดตอนเช้าก็คือจะมีพิธีแห่ขันหมาก
ไปนั่งตรงนั้นนะเขาไปนั่งตรงนั้นนะ
แล้วก็จะมีกินเลี้ยงตอนเย็นครับพี่แจ็ค
โอ้
อืม
แกเลยถามผมว่าเออ จะมาทั้งตอนเช้าและตอนเย็นเลยไหมพี่จะจองห้องพักให้
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าใช่เดี๋ยวผมไปทั้งทั้งอ่าทั้งตอนเช้าและตอนเย็นเลย ผมไปกับแฟนผม
อืม
แกว่าโอเคเดี๋ยวพี่จองให้ ผมก็นับวันรอครับพี่แจ๊คหาชุดหาอะไร
อ๋อเหรอ
จนประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะเป็นวันงานนะครับ
ครับ
สมมุติว่าวันงานมันเป็นวันเสาร์นะครับ แล้วทีเนี้ยมันมีงานที่ผมต้องไปทำที่โคราช
อืม
ผมก็เลยว่าเอองั้นเดี๋ยวเรานัดงานเนี้ยสักวันศุกร์แล้วกัน
ครับ
โห
แล้วเราเดินทางไปตั้งแต่วันพฤหัส
สามสิบสามนาทีเลยเหรอทุกคน
ไปถึงไปนอนพฤหัสตอนเย็นหนึ่งคืน
อืม
แล้ว
อันนี้ก็ไม่ค่อยเต็มนะทุกคน
ทำงานเสร็จวันศุกร์ตอนเย็นเราก็ขับต่อจากโคราชไปจังหวัด ที่งานแต่งของพี่หน่วยครับ
ถ้าเต็มเดี๋ยวว่า
มันก็จะล่นระยะเวลาไปได้ประมาณสามชั่วโมงครับพี่แจ๊ค
เดี๋ยวเดี๋ยวกว่า กว่าผมจะ ลงได้
ครับก็เลยตกลงกับแป้งเก็บข้าวของวันนั้นก็เป็นวันพฤหัสนะครับ ก็เดินทางไป โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ผมเวลาไปทำงานที่โคราชนะครับ ก็จะไปไปนอนประจำไปพักประจำครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่ไปพักจะได้เป็นชั้นสอง
อืม
หรือว่าชั้นสามประมาณนี้ครับ พอวันนั้นผมขับไปที่โรงแรมปุ๊บพอไปจอด ผมเห็นเป็นรถบัสจอดเต็มลานจอดเลยครับ ประมาณสองสามคัน
ครับ
แล้วก็รถตู้ ผมรู้เลยว่าวันนี้คนต้องเต็มโรงแรมแน่ๆ
อืม
พอไปเช็คอินนะครับ ตอนนั้นผมไม่ได้จองนะผม walk in พนักงานให้ป้ายเป็นคีย์การ์ดมาครับ ปรากฏว่าผมได้ชั้นบนสุดเลยคือห้องหกหนึ่งห้า
ครับ
ก็เลยว่าเออมันจะมีอะไรหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็เลยขึ้นลิฟต์กดลิฟต์ขึ้นไป
อืม
เปิดลิฟต์ไปปุ๊บมันเป็นห้องอ่าติดริมบันไดหนีไฟครับพี่แจ๊ค
อืม
ซึ่งผมไม่ค่อยถูกชะตาหรือว่าไม่ไม่ค่อยชอบกับห้องที่ติด
เออเออเออ
บันไดหนีไฟเท่าไหร่ครับไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่า
เข้าใจ เออมันคือมันคือสถิตินะ
ครับ
มันคือสถิติที่มักจะเจออะไรแปลกๆเออเออ
ครับมันมัน ใช่ครับพี่แจ๊ค ผมก็เอาของไปเก็บอะครับ ตอนนั้นก็ไปถึงประมาณหกโมงทุ่มเนี่ยครับ ก็รีบเก็บของทำนู่นทำนี่
อืม
พากันอาบน้ำมานอน ลักษณะการนอนนะครับแป้งจะนอนอยู่ขวามือ
อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายในไหนนะครับผม โทรศัพท์
อืม
แป้งจะนอนฝั่งติดที่มันเป็นกระจก
โทรศัพท์ถ่าย
แล้วก็มีผ้าม่าน
อืม
เป็นฝั่งหน้าโรงแรมครับ
ครับ
ส่วนผมครับจะอยู่นอนอยู่ติดกำแพงห้องน้ำแล้วก็พอเลยกำแพงไปมันก็จะเป็นอ่าประตูทางออกครับ
อืม
ผมจะเปิดไฟแค่เป็นไฟห้องน้ำแล้วก็เป็นไฟหัวเตียงสลัวสลัวไม่กล้าปิดหมดครับ
อืม
ตอนนั้นแป้งก็หลับไปก่อน ทีเนี้ยครับ ระหว่างนั้นผมเคลิ้มเคลิ้มหลับ ก็นอนคิดนะครับ ว่าพรุ่งนี้เราจะทำงานออกมายังไง ตอนนั้นก็เปิดแอร์เย็นๆนะครับพี่แจ็คก็ห่ม
ติดตามด้วย
อืม
ผ้า มันเหมือนผ้าห่มตรงปลายเท้าอะครับผม
ใครไม่ได้กดติดตามก็กดให้ผมหน่อย
มันถูกเปิดเปิดออกครับ
อืม ครับ
มันมีความเย็นของแอร์ครับเข้ามา
ดันดันติดตามให้ผมหน่อยบางคน
อืม
ผมก็ยังไม่ทันได้คิดอะไรครับพี่แจ็คมันเหมือนมีคน
ผมก็กดให้แล้ว
เอานิ้วที่มันเป็นเล็บยาวๆครับพี่แจ็คขูดตรงปลายเท้าผม
ครับ
ตรงฝ่าเท้าผมครับสามทีแบบคึดคึดคึด แบบตอนนั้นผมรีบชักเท้าเข้าผ้าห่มครับพี่แจ็ค
อืม
แล้วก็รีบลุกขึ้นมาดู ว่าตรงปลายเตียงมันมีอะไรหรือเปล่า ผมเห็นเป็น อ่าตั้งแต่จมูก คิ้วหน้าผาก
เออเออ
ของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งตัดผมหน้าม้า
ครับ
ผมสั้นแล้วก็แบบฟูๆครับพี่แจ็ค
น้ำอยู่ด้วย
แล้วก็แบบหลบเข้าไปอยู่ใต้เตียง
อืม
ตอนนั้นผมก็เลย
ด้วยกลัว
ตกใจกับสิ่งที่ผมเห็นนะครับ ผมก็เลยรีบลุกขึ้นมาแล้วก็สตันไปแป๊บหนึ่งครับ
ครับ
จนเหมือนแป้งก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ผมก็เลยหันไปมองเออแป้งก็ลืมตาขึ้นมาก็ตื่นจริงๆแต่ผมก็เลยบอกไปว่าอ๋อไม่มีอะไรแค่นอนไม่หลับรีบนอนกันเถอะอะไรประมาณนี้ครับเพื่อไม่ให้แป้งแบบ
ครับ อ่าอ่า
รู้สึกกลัว
ครับ
แต่ผมหลับไปแล้วผมฝันครับพี่แจ็คในฝันผมก็นอนที่เดิมนี่แหละครับ
อืม
แต่ ผมไม่ได้หลับตา
ไม่เห็นมันอมดำๆอ่ะ
ภาพที่ผมเห็นคือมันจะเป็นกำแพงห้องน้ำครับพี่แจ็คแล้วก็เป็นทางเลี้ยวซ้ายไปที่จะ
ครับ
กินน้ำก่อนนะ
เป็นประตูทางออกนะครับ
ครับ
ผมเห็นเป็นมือทั้งสองข้างของ เหมือนเป็นมือเด็กอะครับเหี่ยวๆดำๆเกาะอยู่ตรงอ่ากำแพงครับพี่แจ็ค
อ่า ครับ
เหี่ยวเลยเหรอ
แล้วก็ค่อยๆโผล่หน้าออกมาทีนี้ก็เห็นเป็นเต็มหน้าเลยครับว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
เสียงมันดังในหัวครับว่าอยากได้บุญ
ครับครับ
แต่ปากเธอไม่ได้ขยับอะไรนะครับ
อ่า
ไม่กลัวผี
จนผมก็หลับไปตอนไหนไม่รู้ครับพี่แจ็คตื่นเช้ามาก็คือรู้สึกว่าหลับหลับตื่นตื่นนอนนอนก็ไม่ไม่ค่อยหลับอะไรประมาณ
ก็ได้
อ่า
นี้ครับ
อ่า
แล้วผมก็มาดูอาการแป้งตอนเช้าก็เหมือนกันครับก็คืองัวเงียแป้งก็บอกว่าแป้งก็นอนไม่หลับเหมือนกันห้องนี้มันอึดอัดมาก
ครับ
แบบจะหลับจะหลับอย่างเงี้ยครับเหมือนมีคนมากระตุกแขน
อืม
ทำให้ตื่นแล้วก็มีคนมาเล่นผ้าม่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แจ็ค ซึ่ง ภาพที่ผมเห็น คืนเมื่อคืนนะครับ
อ่า
มันเป็นภาพที่ผมเห็นชัดมากๆในรอบปี ซึ่งแต่ก่อนนะครับผมจะเห็นแค่แบบเออมามาในฝันว่างรู้สึกอึดอัดกับห้องนี้บ้างส่วนใหญ่แป้งจะเจอครับ
ครับ อืม
หรือตอนนั้นมันจะเป็นช่วงที่ดวงผมอาจจะตกหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็ก็ไม่รู้ครับแต่ว่านี่มันเป็นแค่แบบเหมือนจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ผมไปเจอข้างหน้าครับพี่แจ็ค
ครับครับ
หลังจากผมเคลียร์ธุระเสร็จที่โคราชนะครับก็เดินทางต่อไปจังหวัดที่เป็นงานแต่งนะครับไปถึงตอนนั้นก็สามทุ่มครับพี่แจ็คก็ค่อนข้างที่จะดึกสำหรับต่างจังหวัดนะครับ
อืม
โรงแรมเนี้ยครับตั้งอยู่ไม่ไกลตัวเมืองมาก
ครับ
ผมก็เลยทักหาพี่หน่วยว่าเออพี่ขอ location นู่นนี่นั่นหน่อยว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าผมวนหาหลายรอบแล้วไม่เจอแกก็เลยส่ง location ใหม่เพราะว่าแกส่งผิด
อ่า
ก็เลยเข้าไปโรงแรมที่ที่แกจองให้ครับ
มาดูไอ้ตรงนี้
มันจะมีลักษณะเป็นห้องแถวสองชั้นครับพี่แจ็ค
ครับ
มีทางเดินอยู่ข้างหน้าห้อง แล้วมันมีจะมีล็อบอ่าทางเดินบันไดขึ้นอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีล็อบบี้
อืม
ผมก็เลยรถไปจอดตรงลานจอดรถนะครับตอนนั้นมันมืดมาก
หึ
ผมเลยให้แป้งอะครับนั่งรออยู่ในรถก่อนเดี๋ยวผมไปเช็คอิน
อะไร
ครับ
มีอะไร
ผมเดินไปเช็คอินตอนนั้นที่เคาน์เตอร์ผมมองหาพนักงานครับไม่ไม่มีคนอยู่
อะไร ดูนะ โอ้โห
อืม
ก็เลย มองซ้ายขวาก็เลยชะโงกไปดูหลังเคาน์เตอร์ครับมันจะมีเตียงนอน ผมเห็นคุณป้าคนหนึ่งครับนอนห่มผ้าอยู่
ครับ
ผมก็เลยครับป้าครับป้าครับผมขอเช็คอินหน่อยครับ แกก็แบบงัวเงียตื่นขึ้นมาครับแบบ แค่คิดตาด้วยนั่นแกก็บอกว่าเอ้าเช็คอินเหรอผมก็
เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับฟื้อ ไปแล้วอ่าลงลง